คนเยอะอะ
เราคนคนเนาะ
คนเยอะคนเยอะ
เออ คนอยู่ข้างนอกนะไม่มีพอ
นี่เป็นวัดตาลชุม
งานไม่พ่อต่ออยู่คนเดียว
บ้านตาลชุมชน
เออ ก็พยายามว่า
ตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตน
เออว่าอยู่คนว่าอยู่ขอนแก่นก็ได้
วาปีจังหวัดหนองคาย
เออ เออมันเป็นตรงไหนกันเนาะที่แล้วผมได้แนวเราพี่น้องเลย
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดวันออกพรรษา
เออภาษากินนี้ก็บ่คือกินเขาดอก
นี่เขากำลังทำพิธีบวงสรวงกันอยู่
กินบักโอบักกอกบักยุ่มบักแง่วนะครับไกลกันคนแนวพิกันข้าวโพด
สวยมาก
เขามันมีประโยชน์อย่างมหาศาลแม้แต่องค์พระศาสดาจารย์ยังนิยมชมชอบ เพราะมันประกอบกับประชากรในจะหาจีวรพระสงฆ์องค์ละเจ้า
ชุดบวงสรวงชุดใหญ่เลย
เพิ่นก็ยังได้เว้านะครับเนาะ ดูเป็นแจขั้นหน้ากินกล้วยมันว่า
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เออ แจกมันไป เอาพระยังอนิมนต์เด้อผมหาเด้อผม
ร้านขายของเยอะแยะเลย
อาจารย์ เจ้าอาวาสรับแทน หลวงพ่อที่เป็นหลักสังขารไปแล้วครับ
โอ้คนเยอะ คนเยอะ ฝั่งนี้คน
ที่วัดเจริญมิตรนะครับที่มนต์ผมหาเลย
หนึ่งสองสามสี่แต่ขอ เจริญสุขเจริญพรนะครับสำหรับญาติโยม
มีส้มตำด้วย
พุทธศาสนิกชนที่เดินทาง มาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคอยู่ที่บ้านตาลชุมนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ ก็ น้ำก็ยังหลายก็ถือว่า
นี่ตรงนี้มีจองที่กันเยอะมากเลย
น่าจะได้เห็นหลายนะครับ ในการปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคใน
ตลอดแนวน้ำโขงอะค่ะ มีจองที่กันเยอะ
เขตรัตนวาปีกับมีจุดเด่นๆนะครับ
คนเยอะอะ
ก็คือบ้านท่าม่วงตาลชุม หนองแก้วก็คือสามหมู่บ้านนี้ก็คือเห็นในจุดเดียวกันนะครับ ก็เลยได้สามารถที่จะ
อ่าตรงนี้มีอาหารด้วย
เห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคพยายามมองข้ามฝั่งนะครับฝั่งลาวบางที่ก็อาจจะขึ้นอยู่ที่ท่าวัดนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ สำหรับญาติโยมที่เดินทางมา